คันไปสระใดก็ต้องแทงเด้ปลาไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาใหม่
เออ เออ
สวัสดีครับนะครับพาพี่น้องมาดูนะครับมื้อนี้มาเหมาสระเหมาบ่อราคา หกพัน บาทนะครับสำหรับบ่อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับบ่อไม่ใหญ่แต่ราคา หกพัน บาท อืมพี่น้องหลายคนอาจจะว่าแพงนะครับก็มาดูมารุ้นนะครับมาเบิ่งว่าสมกับราคา หกพัน บาทบ่เนาะพี่น้องนี่แหละนะครับกับทีมโนนกระยอมทีมนะครับทีมงานเหมาสระเหมาบ่อร่วมกันกับแอดมินนี่แหละมาเบิงมาแง่งเบิง
เออได้ไปไหลจริงเลยไหม
นะครับพามาชมมาเบิง
เออ
บรรยากาศนะครับท้องทุ่งนา
เออโอ้ยสุเทียอันบ่ได้โชว์จักเทียเนาะเออเออของแท้ของแท้เออเออโอ้
ตอนที่ผมมาฮอดมาถึงนะครับพี่น้องจับไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับจับไปแล้วบางส่วนมาฮอดมาถึงนี่แหละบรรยากาศก็รุยตมรุยข้นแบบนี้แหละกับนนกยอมทีมนะครับทีมเหมาสางเหมาป่าปีนี้ถือว่าปีนี้นะครับเป็นปีนะครับประเดิมล่องเบิงซื้อดอกพี่น้องหาปลาปันกันกินสู้กันกินไปบ่ได้ซีเรียสนะครับว่าได้น้อยได้หลายว่าแต่พี่น้องได้ม่วนซื่นนำกันเออเบิ่งเอานะครับนี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ยิ่งจับยิ่งเยอะ
เหมาสระเหมาบ่อนะครับราคา หกพัน บาทนะครับสำหรับบ่อนี้
ขึ้นต้นเต้าหู้
อ่าไม่ความมันฟ้านี่ยัง ยังไปอยู่สิย่างบ่ได้ก็ได้ ย่างบ่ได้ไป อยากได้อะ สร้างเนาะ
อ่านะครับมาเบิ่งปลานะครับมาเบิ่งตัวปลาพี่น้องเด้อบัดนี้เป็นไดบ่ดีนะครับประสบความสำเร็จหรือเปล่าบ่อนี้ หกพัน นะครับราคา หกพัน เอ่อมาเบิ่งเบิ่งพี่น้องบัดนี้ เอา ผมเบิ่ง
มาเบิ่งตัวปลาเด้อ
มาเบิ่งตัวปลาบัดนี้เออ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่แต่ตัวใหญ่ๆเข้าท่านี่ล้วนๆล้วนๆวาย
ลูกเอาไปเข่งใช้นั้น
จังสี่ในแม่น้องพี่น้อง
จะมีแต่ปลากระ
เออ เปียมลังก็
ปลาเข็งกับตัวใหญ่ๆนี่
เอาบัดนี้มาเบิ่ง ปลาเข็งปลาเข็งเออ โอ้ พี่น้องหลายคนก็สั่งอยู่ ถอดทั้ง
ปลาดุกกับตัวใหญ่อยู่
อืม บัดนี้ นะครับ ปลาดุกก็เข้าท่าอยู่ เออเออ
แต่ว่าปลาคอนี่งามอยู่ดีแหละ
อืมตัวโคนี่งามเลยล่ะ
คุ้มคุ้ม
นะครับ ผู้ใดสิเอา
จัง
กันย้อนสากอนนั่นล่ะสั่งกันบึมบัมบึมบัม
ไว้ ไว้จะยุ่งมึงน่ะตัวช่วยเลย
เออ ว้า
เอาโชว์ของใหญ่
เออ
มันก็งามอีหลีเนาะ แต่มันน่ะจ้อยหวีเลยน่ะ
ขอนไม้นั่นน่ะ
เดี๋ยวจะละอันก่อน
ครับ บรรยากาศพี่น้องโอ้นะครับ นี่แหละ ทีมโนนกระยอมโนนกระยอมทีมมันว่า เออ ทีมนี่สู่ตาย เออ
ว่าว่าสองจังหวัดเนี่ยนะต้อง
เออ
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยข้ามหัวมาสองจังหวัดน่ะ
เด้ขามหวยมาสองจังหวัดล้อมเมืองเสร็จแล้วเนาะเออทีมโนนกระยอมจากมหาสารคาม เออ
ข้างหลังนี่มาว่าเด็กดินขึ้นแล้ว เจ้าเดินผ่านไปยักกี้นี่
ปีนี้สำนีปีหน้านี่โอ้ยคักกว่านี้พี่น้อง
ยกขา
เออ
ยกขาหนึ่งเลย
ปีหน้าเอานี่สิเมาหมดละพะนะ
ดูนั่นแหละยกใส่ขาเลย
ปีนี้ซ้อมถือว่าซ้อมนะครับปีนี้ทดสอบทดสอบ ปีหน้าของจริง เออ ปีหน้าของจริงแน่นอน อ่า
กินเนี่ย อืม
โอ้พี่น้องมาแล้วนี่นี่นะครับ ของแท้
ตัวไม่ใหญ่ครับ
กับ ตัวกำลังเสียบด้วยเนาะตัวซ้ำนี่
กำลังแซ่บครับกันกำลังอร่อยเลยนี่
เออโอ
กำลัง้แซ่บ
นี่เซียนเซียนนะครับอืม
แหมมึงกินเหลือตี
เออลองมึงกันแล้วมือนี่หมานมือนี่หมานสู้ยางหมานสู้ป่า
หมูป่านู่นเนาะ
พี่น้องเออหมูป่าพุ่นอ่ะเบิ่งเบิ่งเด้พี่น้อง ฮะ เอ้ พุ่นอ่ะ เบิ่งที่ล่ะ ปลาไหลนะครับปลาไหลปลาไหล เออ
บ่บอกขี่รถว่าใส่หลานลูกกูมาได้ถัว
เบิ่งที่ล่ะ อืม มือนี่ผู้มือ
ต่อเด้
มือนี่ผู้ซอยลงมือเองมือนี่
เห็นเยี่ยมเนี่ย
เห็นบ่ อืม อ่านะครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพี่น้องขึ้นแล้วบัดนี้
ให้เมียเบิ่งเนื้อจะดี
อืม ขึ้นแล้วนะครับสำหรับบ่อนี้ ล้างเนื้อล้างตัวนะครับบรรยากาศ
นั่นปลาไหลผู้ใหญ่จ้อยอยู่ใส่บาท ใส่แขนแล้ว พุ่นแม่ เดี๋ยวคู่ใส่ของไปได้สัก
ล้างเนื้อล้างตัวกัน
เอาขึ้นมาใส่ โอ้ยแก่ก่อน
ปุ่นละพี่น้องล้างเนื้อล้างตัวแล้วไปปุ่นละเออ
เพียเพียมาทายวันสดๆนั่นนี่นะคุณล่ะล่างไม่แก่เดี๋ยวคู่เจ้าว่าคู่นี่ไปล่างไม่ต้อง
เออ โอ้ ปลาไหลคือเก่าละพี่น้อง
พี่พานนี่กันเบิ่ง
ปลาไหลเต็มที่เลยปลาไหล เออ ปุ่น เต็มนี่เลยพี่น้อง มาเปิดโชว์อีกจักรอบบ้างนะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งนะครับปลาไหลมีแต่
ขายได้เงินพันกว่าอยู่
ตัวสวยๆงามๆนะครับ โลละเท่าไหร่หนึ่ง โลละร้อยห้าสิบพี่น้องโลละร้อยห้าสิบได้ไหม อืม
มันจะเล่นกับแกบักจ้อย
แกท้ายรถไว้เดี๋ยวไปสินะ
ว้าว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 
ไปล่างในบ่อคุณเล่นไปล่างเสียผาน
เรียบร้อยนะครับสำหรับบอนี่บัดนี้ก็สิเตรียมตัวเด้อพี่น้องบัดนี้กลับบ้านตัวไปหาปันปูปันปลากัน นะครับถึงบ้านก็ต้องซอยกันนะครับล้างปลา แล้วก็จะแบ่งสรรปันส่วนกันไปพี่น้อง แบ่งกันอยู่กันกินไป
เทน้ำบอกความรถเพียง เทน้ำบอกรถ
ไงหรือปลาตัวเนี่ย
ไปไปทางปุ่นดอก
เออเออ มื้อนี้เออมื้อนี้เซียนปลาไหลทำงาน
ว่าหมูใหญ่ๆที่มันขึ้นถึงหมดเลยน่ะ
มาตรฐาน เออ
โอ้เจ้าบอกคือหาโลนี่แม่
ยางคักเลยตัวนี้แห้งคัก
อืมเออ เดี๋ยว
วิถีคนเหมาปลาก็เป็นแบบนี้นะครับพี่น้องบางคนอาจสิเหมาเหมาแล้วก็เอาไปขายนะครับ แต่ทีมงานนี้นะครับก็ไปขายส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็มาปันกันมาแบ่งกัน มื้อนี้ก็ สิบเอ็ด คนนะครับ สิบเอ็ด หุ้นมื้อนี้ สิบเอ็ด หุ้น ในการร่วมลงทุนมื้อนี้ และนี่นะครับอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากแฟนคลับ ช่องไทสารคามพาเพลินนะครับมาฝากกันกับการเหมาปลา สวัสดีครับ
นี่แดงคุย